สวัสดีค่ะ พบกับอ้ออีกแล้วนะคะ ทางช่องอ้ออ้อค่ะ EP นี้นะคะ อ้อจะพาลูกค้านะคะมาชมนะคะ เป็นตัว 2.4 Entry นะคะ 4 ประตูนะคะ แล้วก็แจ้งโปรโมชั่นนะคะ แคมเปญสุดพิเศษของตัว Entry นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 884,000 บาทนะคะ สีขาวเกียร์ออโต้นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพียงแค่ลูกค้าดาวน์ 20%ผ่อน 84 งวด รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย 0.74%นะคะ นาน 84 งวดเลย ค่ะ และสำหรับตัวมิดนะคะ ก็มีให้เหมือนกันนะคะ มีเหมือนเดิม โปรคุ้มค่ามากๆ ดาวน์ 20%ผ่อน 84 งวด รับดอกเบี้ย 0% ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามนะคะ เบอร์อ้อ 092-262-4262 หรือจะแอดไลน์หาอ้อนะคะ ID Line AORTSB นะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ อ้อฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้อ้อด้วยนะคะ แล้วพบกัน EP หน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ